ก็ได้หลายแท้
มาเจียพี่สัน
เมื่อวานขึ้น
วันนี้คนเยอะ
มื้อนี้คนเยอะ
เห็ดไข่ เห็ดไข่
เห็ดไข่
เห็ดผึ้งใหญ่ค่ะ
ก็เจ็บที่ล่ะ
ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ
ย่วยย่วยเยอะ มื้อนี้มาหาเห็ดได้บ่ได้ติดตามเบิ่งกันเด้อ โอ้เห็ดหยังแน่เนี่ย เห็ดเห็ดไข่ตัวนี้ไหม
เห็ดร่วม
เห็ดไข่เห็ดรวมเนาะ
บดปรี
น้อยนาน้อยนา
เพื่อปรี
เดี๋ยวคุณกี้มุมแม่ติ๊บกิชากิยาม
โมปีบุรีรัมย์พาไทยนี่กี่จองโมกี่จองโมลิงจอง
มาดูที่เนี่ย
ปาด
เต้ปิ้นซัน
ก็ได้หลายแท้
มาเจียพี่สัน
เมื่อวานขึ้น
วันนี้คนเยอะ
มื้อนี้คนเยอะ เลยเลยบ่ได้หลายบันไดติ ปกติได้คนละหาบเลยบ่
เมื่อวานได้เยอะ แต่วันนี้คนเยอะไม่ได้
อ๋อ
จ้ะ
เมื่อวานนี้ได้เยอะวันนี้คนเยอะอ๋อ <laughs> เข้าใจครับ
คนเยอะเลยไม่ได้โอ้คุณนุ้ยคนเยอะ
ปลามองใดเด็กสิออก เห็นบ่นี่
นะ
สิออกได้บ่นี่เขาเข้าไป
มันอ๋อปลามันใหญ่บ่
ไงจะไปหอดได้ดอก
มีคนรู้จักอยู่
มาทางนู้นเลยครับ
มีคนนำ
อ๋อเดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งก่อนสัน เข้าไปนี่มีโอกาสหลงนะครับถ้าบ่มีคนพื้นที่นำเข้าไปบ่ได้นะครับนี่เขามีคนพื้นที่อยู่
เห็ดตาโล
ใส่
นี่ค่ะ
เบิ่งเห็ดตาโล
เป็นลูกกระตาเลยนะ
เห็ดหายากนะครับเห็ดตาโลเนี่ย
หายากแล้วค่ะ
หายากนะครับ นี่ของแซ่บนะครับมันสิอยู่เป็นฝูงเลยนะครับเบิ่งเด้อผู้ล่ะ ผู้ล่ะ
เป็นเด้งดึง
เบิ่งเบิ่งเนี่ยเป็นเงาเลยนะครับนี่เบิ่งเนี่ยเก็บเอาเก็บเอาเลยแหละโอ้โหหลายแท้วะ คล้ายๆเห็ดเพาะนะครับแต่ว่ามันบ่แมนมันสิออกนิ่มๆนะครับนิ่มๆเลยนี่ นี่ของแซ่บหายากนะครับ
เยอะมาก
เดี๋ยวไปก้อยกินโอ้สุดยอดอีหลี <laughs> เอา ตาโลตาโล งัดดูเด้งดึงเลย เบิ่งนี่นี่สิ มาเบิ่งเห็ด <laughs> เหียงกันลองซองอยู่นี่นะครับ นั่น <laughs> นี่ก็เห็ดแดง เก็บตุปุอยู่เฮ้ยงัดขึ้นมาเฮ้ยเห็ดไข่วะ <laughs> เบ้ยกามคักวะข่าวจานพานยังวะโอ้ยตีปีอีกกีกี <laughs> กำลังขึ้นกำลังงามนะครับ <laughs> ก็สิประมาณจังซี่แหละ <laughs> ไผ่ลู่เห็ดอีหยังคือจะงามแถะตุปุอยู่เว้ย อันนี้เห็ดเบื่อนะครับเขาบ่เอาเอาถิ่ม
เห็ดไข่ เห็ดไข่
เห็ดไข่ เห็ดไข่
นี่ค่ะ
สิไปลู่น้ำดื้อ
เห็ดคอย
โอ้เบิ่งแน่ตุปูปาดเบิ่งแน่
อู้ดูสิ ดูสิ ดูนี่ ตรงเนี้ยดูดิ
โอ้มีแต่ลูกมันโอ้หลายแท้วะ
เนี่ยเล็กอะแต่เราเอานะ เพราะว่ามันหายากค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่เก็บคนอื่นก็เก็บอยู่ดีอะเนาะ
มาเก็บเอา โอ้เบิ่งแน่มีแต่เห็ดไข่ลูกมันนะครับ ลูกมัน
ลูกก็เอาไปแจ่วได้
เอาไปย่างตำน้ำพริกโอ้สุดยอดอีหลี
เนี่ย เนี่ย
ไหนยังซี่เลย
อืม เนี่ยเยอะเลยอะ ไม่ปล่อยให้โตหรอกกลัวเขาเก็บก่อน
เบิ่งแน่ตุปูอยู่เว้ยเบิ่งเฮ้ยนี่อีกอะ
อีกดอก
ยังสิ
กำลังขึ้นค่ะ เห็ดผึ้งใหญ่ค่ะ
ก็เก็บที่ล่ะ
นี่
เบิ่งแน่โอ้งามงามนะครับเบิ่งแน่ สีคือคล้ายใบไม้เลยแหละ
นี
นะครับ
่
แต่สีเบิ่งยากแน่นะครับเพราะว่ามันค่ล้ายใบไม้
นี่ นี่ นี
แล้วก็อยู่ใส่อีกอีละเบิ่งลูกเห็ดไข่
นู่นค่ะ
เคยเห็นว่าพวกเจ้าลูกเห็ดไข่อะตอปอแต่แปะอิงซี่แหละ เอา งัดบุยนั่นเอา เห็ดเผึ่งนะครับนี่คือเห็ดเผึ่ง เบิ่งเนี่ยโอ้ สุดยอดอีหลีเบิ่งเนี่ยโอ้ยมันงามอีหลีงามก็ดอกกระแด่ งัดขึ้นเลยโอ้หอมคักเด้นี่ กำลังออกมาจากป่าเห็ดกัน
เมื่อยหลายจ้า
ได้วะเนี่ย
<laughs> พอได้พอแต่ได้ป่นพอแต่ได้แกง
ใส่เบิ่งดู นี่เบิ่งนะครับ หาเห็ดหอม
ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ
ที่สุรินทร์ มาเอาจริงเอาจังเลยแหละได้ซ้ำนี่แหละ พอได้แก้วได้แกงอยู่